เกษตร ห้า จี Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อมติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร ห้า จี Podcast
เกษตร ห้า จี Podcast เราก็ยังอยู่กันที่สวนถนอมจิตของพี่ปิ่นอยู่นะครับที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามเนาะ
ค่ะ
พี่ปิ่นครับตอนที่แล้วเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องการใช้สารกำจัดศัตรูพืช
ค่ะ
พี่ปิ่นไม่ใช้เทคโนโลยีบ้างเหรอ
เทคโนโลยีเคยคิดที่จะใช้ เช่น โดรน
โดรน
แอร์บัส
เออ
แต่ด้วยพื้นที่ของเราเนี่ย อ่า มันไม่เหมาะสม ซึ่งถ้า Airbus เนี่ยต้องเป็นพื้นที่ราบ
ครับครับ
เรียบ
ครับ
เอ่อ ของเราเป็นพื้นที่เฉพาะ
ครับ
คือมีร่องสวน
ครับ
มีคลองน้ำ
ครับ
การใช้ Airbus ก็คือไม่สามารถเข้าร่องสวนได้
อืมผมผมเห็นไปเห็นบางบางพื้นที่เนาะ
ค่ะ
เออสวนทุเรียน
ค่ะ
เขาก็ใช้ Airbus ได้เนาะแต่ที่นี่เป็นร่องน้ำ
อันนั้นเขาจะเป็นพื้นที่ที่ เอ่อ ไม่มีร่อง ไม่มีร่องน้ำ
ครับ
สามารถใช้รถ Airbus เข้าได้
แล้วโดรนอะโดรน
อ่า การใช้โดรน
เคยใช้ไหมเคยใช้ไหม
เคยใช้ เคยทดลองใช้ แต่ถามว่ามันได้ผลไม่ ไม่มากเท่าที่ควร
อืม
ซึ่งในสวนของ ของพวกเราเองเนี่ย
อืม
อ่า จะมีพืชถึง สาม ระดับด้วยกัน
ครับ
พืชต้นเตี้ย
ครับ
พืชต้นกลาง
อืม
แล้วก็พืชต้นสูง เช่นส้มโอ
ครับ
ลิ้นจี่ มะพร้าว
ครับ
โดยถ้าเราใช้โดรนฉีดมันก็ได้เฉพาะพืชที่สูง
ครับ ครับ
แต่ว่าพืชระดับกลาง ระดับล่างเนี่ยก็คือจะไม่โดน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วพี่ทำยังไงในการใช้สารกำจัดศัตรูพืชพี่ทำยังไง
อ่า ของเราเนี่ยจะใช้ในเรื่องของเน้นเครื่องจักร เครื่องที่ใช้เครื่อง
ยังไงครับ
เครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน
ครับ
แล้วก็ใช้แรงงานคน
ฮะ
แรงงานคน
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ลากสายไปฉีดตามต้น
ลากสายไปฉีดเลย
ใช่ค่ะ สาย สายขด หนึ่ง ยาวประมาณ ร้อย เมตร
ครับ
เราก็จะใช้แรงงานคนเนี่ย
อืม
ตั้งแต่หัวร่องยันท้ายร่อง
ครับ
ค่ะ ในการพ่นสารเคมี
เดี๋ยวนะผมเข้าใจถูกเนาะพี่ไม่ได้ใช้ไอ้ไอ้คนแบกถังไปฉีดๆอย่างนั้นถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ ถ้าการใช้ถังที่เป็นเป้แบก
อืมอืม
จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เปลืองมากกว่าการใช้เครื่องยนต์โดยใช้น้ำมัน
อืม อืม อืม
อย่างเช่น
อืม
เครื่อง Honda ห้า แรง
อืม
เราก็คือ
อืม
ใช้ถังน้ำ
ใช้ถังสองร้อยลิตร
สองร้อย ลิตรตั้งอยู่กับที่
ผสม ครับ
ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำยา
แล้วก็เอา
ซึ่งใช้แรงงานคน
เอาใช้ใช้กี่คน
สอง คน
สองคน
ค่ะ
เอา ถัง สองร้อย ลิตร ผสมน้ำยาฆ่ากำจัดศัตรูพืช แล้วก็เอาเครื่องยนต์สูบ
ใช่ค่ะ ใช้ปั๊ม
สูบ ใช้ปั๊ม
ค่ะ สูบ
สูบ
ค่ะ
แล้วก็ออกไปพ่น
แล้วก็เอ่อ เป็นการออก สอง สอง ทางก็คือช่วยกัน
ครับ
แรงงาน สอง คนช่วยกันเดินตามร่องสวนออกไป
อา อืม แยกออกไป สอง ทางอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมัน เวลามันออกไปเนี่ย มัน มันไม่ ไม่พุ่งเป็นสายยางน้ำ อะไรอย่างงี้เลยเหรอ?
ไม่ค่ะ อ่า ระบบสายยางเขาจะมีระบบ เอ่อ เขาเรียกว่าหัวสเปรย์หมอก
ครับ
หรือว่าสเปรย์ที่เราต้องการให้มันสูง
อ๋อ อา
จะได้ถึง สามสี่ ระดับ
อ๋อ แล้วทำไมพี่ไม่ใช้ ผมเห็นนะ ที่อื่นอะ ทำไมพี่ไม่ใช้ร่องน้ำในการ ในการ
เรือ
ฉีดสารเออ
เรือพ่นสารเคมีหรือว่าที่เป็นลักษณะเหมือนเขาไฟใช่ไหมคะ
ๆ ๆๆอาๆผมเห็นที่อื่น เออใช่ ๆ ๆ
อ่า ของเราเนี่ย ร่องสวนของเรามันจะมีสะพาน ซึ่งเป็นสะพานปูนกับ
อ๋อ อ๋อ
ท่อน้ำ พี วี ซี ซึ่งท่อน้ำเนี่ยเราใช้ในการบริหารจัดการเรื่องรดน้ำสวนอยู่แล้ว
อา อ้อ
เราจะมาใช้ในเรื่องของเรือเนี่ยไม่สะดวก
มันก็จะชนสะพานมั่งท่อน้ำ
ใช่ค่ะ
พี วีซีบ้าง
ใช่ค่ะ เอ่อ ลักษณะการใช้เรือ มันจะใช้ได้ในสวนที่เขาไม่มีสะพานหรือไม่มีท่อน้ำ
อืม
เช่น
อืม
สวนมะพร้าว
ครับ
ตาม อ่า เช่น ดำเนินบ้านแพ้ว
อาอา
เขาจะไม่มีสะพาน
ครับ ครับ
หรือมีก็คือใช้สะพานไม้ไผ่
เราสามารถ อ ยกขึ้นได้
ดึงออกได้ แต่ถ้าเป็นบ้านเราใช้สะพานปูน
เออ ครับ
การดึงสะพานปูนขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างใช้คน
ครับ
เพราะว่ามันหนัก
โอเค อันเนี้ยพอพูดถึงการใช้คน พี่ก็ต้องใช้แรงงาน
ใช่ค่ะ
ใน ใน ในสวนของพี่ สวนส้มโอของพี่ใช้แรงงานประมาณกี่ กี่คน?
เอ่อ ของเราจะมีแรงงานแยกอยู่ สอง ครอบครัวครอบครัวละ
ครับ
สอง คน
ครับ
ซึ่ง เอ่อ สมัยก่อนก็หาแรงงานในพื้นที่นี่แหละ
อืม
เป็นแรงงานคนไทย
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างหายากสำหรับแรงงานคนไทย
ไม่ทำกันแล้ว
ก็เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแรงงานข้ามชาติ
ครับ เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
ก็นู่นเลยเมียนมา
เมียนมาค่ะ
เข้ามาอยู่นี่ แล้ว เอ่อ ยุ่งยากไหมในการ
อ่า ถามว่ายุ่งยากไหม สำหรับแรงงานข้ามชาติ เขาจะมาโดย เอ่อ ถูกต้อง ก็คือมีบัตรมา
อืม อืม
แล้วก็เราอะรับเขามาแล้วทำในเรื่องของ เอ่อ สวัสดิการ
อืม
ประกันสังคม
ประกันสังคมอืม
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายสูงไหมต่อคน?
ต่อหัวต่อคน
ครับ
สูงอยู่ค่ะ
สูงอยู่
ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องจ้างแรงงานพวกเนี้ย
ครับ
ใน เอ่อ อัตราค่าแรงขั้นต่ำของพื้นที่
อืม อืม
แต่ละพื้นที่ อย่างพื้นที่เราเนี่ยอยู่ที่ เอ่อ สามร้อยสิบแปด บาท
ครับ
ค่ะ ต่อคน
ต่อคนต่อวัน
ต่อวัน ค่ะ
อันนี้ สอง ครอบครัว สี่ คน
ส ใช่ค่ะ
ทั้ง ทั้ง สอง ครอบครัวนี้เราจ้างทั้งหมดเลยไหม?
ใช่ค่ะ
อืม ก็สูงอยู่เหมือนกันเนาะ
เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ แบ่งกันดูแลคนละ
อืม
คนละแปลง
อืม
ค่ะ
วันหนึ่งก็ พัน กว่าบาท
ใช่ค่ะ
สี่คน
ใช่ค่ะ
สี่ สามสิบสอง พันสามร้อย ประมาณนี้
ประมาณ ก็คือเขาจะได้รับค่าแรงในวันที่เขาทำ
ครับ
ในวันที่เขาหยุด
อ๋อ
ข
ยังเป็น เป็นวัน ๆ ไปงี้เหรอ?
ใช่ค่ะ เป็นวัน ๆ
อ๋อ
สมมุติว่าใน หนึ่ง อาทิตย์เขาทำ หก วัน
ครับ เขาก็ได้ หกวัน
เราก็จ่ายเขา หก วันให้เขาหยุดวันอาทิตย์
อา อ๋อ
ค่ะ แต่ แต่ของเราเนี่ยจะมีที่พักให้อยู่
อืม
มีน้ำไฟให้พร้อม
อืม อาอาหารหา
อยู่ในพื้นที่สวน
อาหารหารานทานเอง
ซึ่ง อาหารเขาหาทานเองอยู่แล้วแต่ว่า
อืม ๆ
เอ่อ แรงงานพวกเนี้ยจะอยู่ในพื้นที่สวน
ครับ
ค่ะ ก็คือจะดอ ดู เอ่อ ดูแลแล้วก็เฝ้าสวนให้เราด้วย
ในอำเภอบางคนทีที่ปลูกส้มโอ หรือลิ้นจี่ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่เขาใช้แรงงานข้ามชาติกันเยอะไหม?
เอ่อ ส่วนแรงงานข้ามชาติเนี่ย ที่ปัจจุบันที่เห็นมีใช้เยอะ ก็คือล้งมะพร้าว
อืม
ค่ะ
น้องมะพร้าว
เพราะว่าล้งมะพร้าวจำเป็นต้องรับคนงานมาบริหารจัดการเรื่องกะเทาะมะพร้าว ปอกมะพร้าว
ครับ ครับ
ขนมะพร้าว
ครับ เราต้อง
ค่อนข้างเยอะ
หนักเนาะ มะพร้าวเนี่ยเนาะแต่ของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของเราส้มโอ ส้มโอก็หนักเหมือนกันนะ
ส้มโอก็หนักใน ในส่วนของ อ่า การตัดหญ้า
ครับ
การรดน้ำ
ครับ
รดน้ำจำเป็นต้องรดทุกวัน
อืม ต้องทุกวันด้วยเหรอ?
ทุกวันค่ะ เพราะส้มโอ พืชสวนเนี่ยจำเป็นต้องให้น้ำทุกวัน
อ้าว มมันมีร่องแล้วทำไมมันต้องรดทุกวัน?
เอ่อ ร่องน้ำก็คืออยู่ อยู่เฉพาะในร่องแต่พืชที่เป็นพืช
อาๆ
เอ่อ ที่อยู่บนบกเราก็ต้องให้น้ำเขาทุกวัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม โอเคพี่ อันนี้ได้ความรู้จากพี่เรื่อง เรื่องแรงงานข้ามชาติ เรื่องการบริหารจัดการ
ค่ะ
เอ่อ ต้นทุนค่าแรงเนาะ
ค่ะ
โอเค พี่เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในตอนหน้าเนาะพี่เนาะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆของเราได้รับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ